โอ้โห อยู่ๆหมอกก็ลอยมาปกคลุม ป่าหินงาม โอ้ย บรรยากาศดีมากขึ้นไปอีก สวัสดีครับ เที่ยวกับกัลภัทรคลิปนี้เราจะพาไปชม ทุ่งดอกกระเจียว ที่จะบานปีละหนึ่งครั้ง ช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังบานเลยตั้งแต่เดือนมิถุนาถึงสิงหา ทางเจ้าหน้าที่อุทยานเขาเปิดให้เข้าชม ก็คือที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ส่วนจุดท่องเที่ยวอื่นๆในอุทยานนอกจากทุ่งดอกกระเจียวมีอะไรบ้าง เดี๋ยวตามชมในคลิปนี้ได้เลยครับ
คนคะตอนนี้เราเข้าเขต จังหวัดชัยภูมิเรียบร้อยแล้ว เหลืออีกประมาณ สามสิบสองนาที เราก็จะถึง อุทยานแห่งชาติป่าหินงามแล้วนะคะ
ผู้ใหญ่สองครับ จ่ายค่าเข้าอุทยานมาแล้วครับ ผู้ใหญ่คนละสี่สิบลดสามสิบ ร้อยสิบบาท ต่อไปเราจะไปติดต่อที่ จุดบริการนักท่องเที่ยว อุทยานนะครับ ไปประทับตา สวัสดีครับ ขออนุญาตประทับตาครับ กลางคืนอุณหภูมิเท่าไหร่ครับ
ประมาณยี่สิบถึงยี่สิบสามครับ
อืม หมอกมีทุกเช้าไหมครับ
หมอกช่วงเช้าก็ยังมีให้เห็นอยู่บ้าง
อ๋อ นี่ลายเซ็นรูปดอกกระเจียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ว้าว ผมจะนอนในรถจุดจอดนอนนี้ติดต่อตรงไหนครับ
เอ่อตรงลานกลางเต็นท์ได้เลยครับ
อ๋อ
ขึ้นไปอีกสองร้อยเมตรจะอยู่ซ้ายมือครับ
สองร้อยเมตรซ้ายมือ โอเค ต่อเจ้าหน้าที่ตรงไหนวะ เราได้ที่จุดจอดนอนเรียบร้อยแล้ว ก็คือเราจุดตรงนี้เลย ตั้ง ตั้งจุดจอดนอนในรถตรงนี้เลย แล้วก็ติดกับ ห้องน้ำ แล้วก็ถนนด้วย เลือก เลือกอยู่หลายรอบอยู่เหมือนกัน แต่ลานแล้วลานกว้าง รถสามารถเอาเข้าไปได้ ใครมีเต็นท์ก็กางได้เลย เต็นท์อุทยานให้เช่าก็มี แต่นี้แผนผังเที่ยวอุทยาน ตรงนี้จะเป็นจุดที่เราจอดรถนอนนะครับ แยกออกไปก็จะเป็นลานหินงาม ลานหินงาม ส่วนพรุ่งนี้เช้าหกโมง เราจะนั่งรถรางไปเที่ยวที่ทุ่งดอกกระเจียวตรงนี้ ระยะทาง หนึ่งถึงสอง กิโล แล้วก็อาจจะไปจุดชมวิวผาสุดแผ่นดิน เดี๋ยวจะพาไปดูภายในห้องน้ำกัน เป็นอย่างไรบ้าง สัมผัสแรกเลย มีความสะอาด แยกชายหญิงชัดเจน ผมเข้ามาดูห้องน้ำชายก่อน ห้องแรกจะเป็นห้องของผู้พิการผู้สูงอายุ เข้ามาด้านซ้ายนี้ เป็นห้องอาบน้ำ ห้องส้วม ห้องส้วม ห้องส้วมมีชักโครก นี่คอห่าน ด้านหลังจะเป็นโถปัสสาวะ สะอาดโปร่งโล่งตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงครึ่ง เพื่อนบ้านก็ทยอยกันมากางเต็นท์เยอะแยะ ตอนนี้ อะไรนะ เราจะพูดอะไรนะ ก็จะบอกว่าพรุ่งนี้ เราจะไปชมทุ่งดอกกระเจียว เราจะขึ้นรถรางประมาณหกโมงเช้า แล้วก็ขึ้นไปที่ดอกกระเจียว แล้วก็จะไปชมว่าภายในทุ่งเนี่ยดอกมากน้อยแค่ไหน แล้วก็จะเป็นลานหินงาม ลานหินเหน่อ เอ้ย ลานหินหน่อ <laughs> ลานหินหน่อด้วย แล้วก็จุดชมวิว ผาสุดแผ่นดิน อ่า อันนี้จุดท่องเที่ยวที่เราจะไปพรุ่งนี้เช้า ตอนนี้เราก็จะคิดว่าจะต้องไปอาบน้ำ แล้วก็มาเตรียมอาหารเย็นกัน ก็ประมาณนี้รถรางพานักท่องเที่ยวชมทุ่งดอกกระเจียว วิ่งขึ้นลงไม่ขาดสายเลย ตอนนี้สี่โมงครึ่งแล้ว ก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาเดินทางมาเรื่อยๆ ก็เขาเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็น หกโมงเย็นนี้ก็มืดแล้วนะ ก็ยังมี ยังเปิดถึงหกโมงเย็นก็แสดงว่าน่าจะ มีมาเรื่อยๆนักท่องเที่ยว ห้องน้ำจะมีสองฝั่ง ฝั่งริมถนน กับ ฝั่งท้ายลานกลางเต็นท์ หรือด้านหลังลานกลาง อันนี้จะใหม่กว่า ห้องผู้พิการและผู้สูงอายุจะอยู่ด้านหน้าสะอาดกว้างขวาง มีอ่างล้างหน้าสองอ่าง ด้านในเข้ามาก็จะแบ่งเป็นสองฝั่ง ฝั่งซ้ายจะเป็นห้องอาบน้ำห้องที่หนึ่ง นี่ห้องส้วมชักโครก ห้องส้วมซึม โถปัสสาวะจะมีสามโถภายใน อาคาร ห้องอาบน้ำห้องที่สอง และห้องน้ำห้องที่สาม สะอาดโปร่งโล่งไม่มีตุ๊กแก ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงครึ่ง อาบน้ำ เสร็จปุ๊บฝนตกปั๊บ ชุ่มฉ่ำเลยแต่ตกไม่แรงนะตก ปรอยๆอากาศดีมาก ทำให้เย็นสบายมากขึ้น ดูบรรยากาศ โอ้โห ได้ยินเสียงฝน เปาะแปะเปาะแปะ คืนนี้นอนหนาวแน่ อ่า เดี๋ยวจะให้ดู ที่นอนในรถของเราคืนนี้นะครับว่าเราจัดกันยังไง นี่ครับ นี่ ซื้อที่นอนยางพารามา ขนาด สามจุดห้า ฟุต ปูเต็มพอดีเลย แล้วก็เปิด เปิดหน้าต่าง ใส่ ใส่มุ้งมุ้งกันยุงก่อนนะสี่บาน แล้วก็ด้านหลังด้วยฝาท้าย เปิดทิ้งไว้ ก่อนนอนแล้วปิด โหเตียงจะเย็นสบายเลย มื้อเย็นวันนี้ง่ายๆครับ สุกี้ อากาศเย็นๆสดร้อนๆ จัดไป ผักบุ้งหน่อย
หนึ่งหวังพึ่งไม่ได้
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงเช้า อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศา ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนครับ เปาะแปะเปาะแปะ อากาศดีมาก เราจะต้องขึ้นรถรางที่จุดบริการ เพื่อเสียเงินคนละ สามสิบ บาท เด็ก ยี่สิบ บาท รถจะออกตั้งแต่ หกโมงเช้า จนถึง หกโมงเย็นของทุกวัน ระยะทางประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตร สองข้างทางเต็มไปด้วยหมอกฟุ้งกระจาย มีความเย็นสบายมาก ใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาที ผาสุดแผ่นดิน ห้าสิบ เมตร ผาสุดแผ่นดิน ดินแดนสามภาค อีสาน กลาง เหนือ มีลักษณะเป็นภูผาสูงชันทอดยาวที่มาจากการสะสมตัวของชั้นหินมาก่อน มีความสูง แปดร้อยสี่สิบหก เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลาง เป็นเขตสิ้นสุดภาคอีสาน จึงเป็นชื่อที่มาว่า ผาสุดแผ่นดิน ได้มาสัมผัสแล้วประทับใจมากกับบรรยากาศทะเลหมอกลอยสวยงาม กับอุณหภูมิ ยี่สิบ องศา ชิลสุดๆ ถัดมาด้านขวาอีกนิดนึงจะเป็นจุดถ่ายรูปใต้ต้นไม้ ก็จะได้บรรยากาศอีกสถานที่หนึ่ง ที่ถ่ายรูปออกมาสวยงามมาก จุดต่อไปทุ่งดอกกระเจียว สัมผัสแรกที่เดินเข้ามาในทุ่งนั้น เราสองคนคิดเหมือนกันว่า เหมือนได้เดินมาในป่าสวรรค์ มีเมฆหมอกฟุ้งเต็มทุ่ง อากาศสดชื่นเย็นสบาย ผู้คนยิ้มแย้มต่างมีความสุข ดอกกระเจียวเป็นไม้ดอกที่สวยงาม มีก้านดอกยาว ขึ้นเองตามธรรมชาติ ผลิดอกออกมาเพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ ด้วยความสะพรั่งพร้อมเพรียงกัน ทำให้ป่าเต็งรังในอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ที่แห้งแล้งกลับมีชีวิตชีวาขึ้นมา เปรียบเสมือนราชินีแห่งมวลดอกไม้บนขุนเขาแห่งนี้ เมื่อถึงฤดูฝนกระเจียวดอกสีชมพูสดใส นับพันนับหมื่นชูช่อ อวดสายตาผู้คนที่เดินมาเที่ยวชมความงดงามทั่วผืนป่าตั้งแต่ช่วงฤดูฝน เดือนมิถุนาถึงสิงหาของทุกปี
เข้าสู่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะคะ หนูขออนุญาตแนะนำตัวอีกหนึ่งครั้งนะคะ หนูชื่อเด็กหญิงขวัญชนกการช่าง อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มาจากชมรมยุวมคุเทศ โรงเรียนตรีประชาพัฒนาศึกษา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ส่วนลานนี้ ลานหินหน่อ เป็นลานที่ถ่ายทำละครเรื่องนาคี
ไว้ว่าเมื่อก่อนเคยเป็นทะเลสาบน้ำจืดมาก่อนค่ะ แต่เนื่องด้วยการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกนะคะ จึงทำให้น้ำไหลลงสู่พื้นด้านล่าง และทำให้หินที่อยู่ใต้ท้องทะเลโผล่ขึ้นมานะคะ ด้วยอิทธิพลของลมฟ้าและอากาศนะคะ จึงทำให้หินกลายเป็นรูปทรงต่างๆ ค่ะ ได้แก่หินลีดา หินฟีฟ้า หินแม่ไก่ยักษ์ หินทำมอง และหินช้างเอราวัณนะคะ ไฮไลท์ของเราเลยนะคะ จะเป็นหินมอหำตั้งนะคะ เรามีความเชื่อกันว่าท่านใดที่ยังไม่มีเนื้อคู่นะคะ ที่ได้เราได้ไปสัมผัสลูบคลำนะคะ จะทำให้ได้เนื้อคู่กลับบ้านนะคะ
มาอีกจุดหนึ่งครับ เป็นลานหินงาม เดี๋ยวเข้าไปดู ว่าเป็นยังไงบ้าง
มากับคณะเราไป
ขึ้นมาก็จะเจอธงแล้ว แล้วก็แยกซ้ายขวา ยังไง อ๋อ
หินฟีฟ่า หินถ้ำมองสิบสี่
ระยะทางก็จะขึ้นขึ้นลง เป็นหินหมด ก็ต้องระมัดระวัง ห้าสิบเมตร เหมือนจะไม่ไกล แต่เป็น เป็นหิน ต้องระวังลื่นด้วย หิน หินฟีฟ่า หรือถ้วย ถ้วยบอลโลก หินฟีฟ่าเวิลด์คัพ รูปร่างลักษณะก็จะเหมือนแม่ไก่ กับแม่ไก่ยักษ์ โอ้โห อยู่ๆหมอกก็ลอยมาปกคลุม ป่าหินงาม โอ้ย บรรยากาศดีมากขึ้นไปอีก ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแล้วพบกับเราใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ